แม่สาวน้อย
สวัสดีครับผมก็สวัสดีชาวเกมไหมครับที่น่ารักกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ TAO-STARK GAMER ครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว add-on Minecraft กันอีกเช่นเคยนะผมสำหรับ add-on นี้จะเป็นอะไรไปดูกันครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยช่วงแอปโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า add-on รถเข็นนั่นเองนะผมติดอาวุธหรือว่าเจ้าปืนนั่นเองครับผมเนี่ยโอเคมันพิเศษมากครับผมมันได้แทนที่เจ้าไก่นั่นเองนะครับคือถ้าแบบเอาไปเล่นในโหมด survival ก็คือแบบว่าเจอแบบได้ง่ายเลยนะครับผมนะโอเคนี่เลยนะครับเป็นรถเข็นในเหมืองนะนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมีกล่องนะครับเป็นหีบนะครับสามารถเก็บพวกแร่ธาตุต่างๆได้นะครับหรือว่าเก็บของนั่นเองนะครับนี่ครับผมพิเศษเลยนี่คือปืนครับผมนะเป็นปืนนะครับนะเป็นปืนเลยนะครับแบบนี้เลยนะปืนก็ดูแล้วก็เหมือนจะไม่อันตรายเลยมากครับผม <laughs> โอเคขึ้นไปเลยดีกว่านะครับบังคับทิศทางโดยการใช้ดาบเหล็กนั่นเองนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับโดยการกดข้างหน้าครับผม ฟืบอ้าวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเป็นไรวะโอ้โหรถเข็นจมดินเดี๋ยวมันติดพื้นครับผมนะเดี๋ยวเสกใหม่ โอเคเจ้ารถเข็นคันนี้นะผมสามารถวิ่งบนรางได้เท่านั้นนะครับผมนะ นี่ มันก็วิ่งได้ปกตินะนะครับ คือมันก็วิ่งบนรางได้แค่นั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้า ปืนนะครับว่ามันยิงออกมาเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนครับผมโอเควางเจ้าซอมบี้นะผม นี่ครับ <laughs> ยิงเป็นลูกธนูครับผมนะก็แบบนี้เลยนะครับจิ้วจิ้วจิ้ว <laughs> คือแม่งซอมบี้นี่แม่งเข้าไม่ถึงตัวครับผมคือถ้าแบบว่าเอาไปคิดแบบว่าแนวคิดสร้างสรรค์นะผมก็แบบว่านี่เลย <laughs> นี่เลยครับผมนี่คืออะไรครับผม <laughs> นี่คือป้อมครับผม <laughs> โอ้ดูไม่ได้เลยครับผมนะก็เป็นป้อมธนูครับผมนะก็จะสามารถยิงแบบว่าพวกที่มาคุกคามได้ครับผมนะคุกคามนะครับดูครับมันก็จะช่วยกันยิงครับผมนะจิ้วจิ้วจิ้วโดยการเอาวิลเลจเจอร์มาล่อครับผมนะโอ้โห เป็นไงเจ๋งวะล่ะอันนี้คือแบบว่าแนวคิดสร้างสรรค์นะผมนะ และวิธีเล่นต่อไปครับผมนั่นก็คือการ วางรถเข็นครับอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ดิวางรถเข็นครับ เสร็จแล้วนะครับผมเอาเชือกมาครับผม <laughs> เอาเชือกมานะครับแล้วก็ลากมันครับ ลากมันไปครับผม <laughs> ลากมันไปไหนก็ได้นะครับผมเนี่ยเอาไว้ป้องกันตัวครับผม <laughs> นี่เลยครับวิธีเล่นไอ้เจ้ารถเข็นคันนี้ครับผมนะ นอกจากวิ่งบนรางได้แล้วนะครับผมมันก็สามารถที่จะเอาไปคิดไปแบบทำอย่างอื่นได้นะครับผมนะก็นะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าชอบนะครับผมนะก็อย่าลืมกดดาวน์โหลดไปเล่นกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจนะครับเอาให้ติดติด ชักขาดเลย
Bring back the summer.